สวัสดีค่ะ วีโอเอ ภาคภาษาไทยเสนอรายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมดำเนินรายการนะคะ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ อิสราเอลเผยมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงกับเฮซบอลลาห์ ทรัมป์เสนอชื่อผู้แทนพิเศษยูเครนรัสเซียขณะที่ปูตินขู่พร้อมถล่มเพื่อนบ้าน ภาพถ่ายดาวเทียมชี้เรือจีนแล่นเฉียดเกาะจุดพิพาทกับฟิลิปปินส์ และชาติแรกในโลกออสเตรเลียผ่านร่างกฎหมายห้ามเยาวชนต่ำกว่า สิบหก ปีใช้โซเชียลมีเดีย ส่วนเสริมข่าววันนี้โพลรัสเซียยูเครนเผยคนต้องการการเจรจาท่ามกลางสงครามที่มีแต่ยกระดับและส่งท้ายกันวันนี้ค่ะ ธรรมเนียมเก่าและใหม่ที่ชาวอเมริกันฉลองวันขอบคุณพระเจ้าคืออะไรบ้าง รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ต้องเกาะติดสถานการณ์ในตะวันออกกลางค่ะ เพราะว่าภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลลาห์นั้นมีผลบังคับใช้ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วนะคะ คุณเยี่ยมยุทธ
ครับล่าสุดอิสราเอลสั่งรถถังยิงโจมตีพื้นที่หกแห่งทางตอนใต้ของเลบานอนในวันพฤหัสบดีพร้อมระบุว่ามีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่เกิดขึ้นครับ อิสราเอลอ้างว่าดำเนินการดังกล่าวหลังพบผู้ต้องสงสัยพร้อมยานพาหนะเคลื่อนเข้ามายังพื้นที่หลายจุดในบริเวณภาคใต้ของเลบานอนโดยข้อตกลงหยุดยิงที่สหรัฐและฝรั่งเศสร่วมกันเป็นตัวกลางช่วยเจรจานี้มุ่งหวังที่จะเปิดทางให้ประชาชนทั้งฝั่งอิสราเอลและเลบานอนเดินทางกลับสู่บ้านเรือนของตนตามแนวชายแดนหลังความขัดแย้งรอบใหม่นำมาซึ่งการยิงต่อสู้ข้ามพรมแดนมาเป็นเวลายาวนานถึง สิบสี่ เดือน ทางกองทัพอิสราเอลร้องขอให้ชาวบ้านในเมืองที่ตั้งอยู่ตามชายแดนนั้นอย่าเพิ่งเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย ทางสื่อรัฐบาลและแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของเลบานอนรายงานว่าในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นรถถังอิสราเอลยิงเข้ามาตามแนวชายแดนของเลบานอนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสองรายโดยรายงานข่าวระบุว่าชาวเลบานอนที่พลัดถิ่นมาจากบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ตามบริเวณชายแดนภาคใต้ของประเทศพยายามเดินทางกลับมาตรวจสอบสภาพทรัพย์สินของตัวเองแต่ว่ากองทัพอิสราเอลก็ยังตรึงกำลังอยู่ในอาณาเขตของเลบานอนต่อไป และผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าได้ยินเสียงโดรนสังเกตการบินตรวจตราในบริเวณทางใต้ของเลบานอนด้วยครับคุณนิติการ
ค่ะสำหรับข้อตกลงหยุดยิงอิสราเอลเฮสบอลลานี้นะคะกองกำลังเทลอาวีฟมีเวลาไม่เกินหกสิบวันในการถอนกำลังของตนออกจากภาคใต้ของเลบานอนค่ะโดยทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถโจมตีกันและกันได้ ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูแห่งอิสราเอลเผยว่าได้สั่งให้กองทัพสกัดชาวบ้านไม่ให้กลับมายังหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ใกล้ชายแดนนาบีบรี ทางนาบีบรีประธานรัฐสภาเลบานอนกล่าวเมื่อวันพุธว่าชาวบ้านทั้งหลายสามารถเดินทางกลับสู่บ้านเรือนได้แล้วค่ะในเวลานี้กลุ่มเฮสบอลลาห์กล่าวว่านักรบของตนยังคงพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆและการโจมตีจากศัตรูชาวอิสราเอลพร้อมกับบอกด้วยว่ากลุ่มติดอาวุธจะเฝ้าสังเกตการณ์การถอนทหารของอิสราเอลจากเลบานอนโดยที่ในเครื่องหมายคำพูดนะคะมือยังค้างอยู่ที่ไกปืนต่อไป อย่างไรก็ตามกลุ่มติดอาวุธนี้อ่อนล้าลงไปมากค่ะหลังต้องสูญเสียกำลังพลรวมถึงเหตุการณ์สังหารฮัสซาน นัสราลาผู้นำกลุ่มเฮสบอลลาและผู้บัญชาการทหารคนอื่นๆโดยฝั่งอิสราเอลค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับอีกสมรภูมิที่น่าจับตามองก็คือความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเกี่ยวกับบทบาทของสหรัฐนะครับว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศชื่อผู้ที่ตนต้องการเสนอชื่อเป็นผู้แทนพิเศษสหรัฐเกี่ยวกับสงครามรัสเซียและยูเครนขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประกาศความพร้อมใช้อาวุธทุกประเภทถล่มยูเครนหากกรุงเคียฟได้รับความช่วยเหลือเป็นอาวุธนิวเคลียร์ทรัมป์เสนอชื่อพลตรีคีธ
ค่ะ
เคลล็อกอดีตนายทหารกองทัพสหรัฐให้มาเป็นผู้ช่วยประธานาธิบดีและผู้แทนพิเศษประจำยูเครนและรัสเซียครับ ทางพลตรีเคลล็อกนั้นเคยทำหน้าที่หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ในสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัฐบาลทรัมป์ในสมัยแรกและยังเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติให้กับอดีตรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ โดยว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด ระบุในแถลงการณ์เมื่อวันพุธว่าการเสนอชื่อพลตรีเคลล็อกจะช่วยในแผนงานสร้างสันติภาพด้วยการแสดงความแข็งแกร่งและทำให้อเมริกาและโลกทั้งโลกปลอดภัยอีกครั้ง เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาพลตรีเคลล็อกเคยให้สัมภาษณ์พิเศษกับ วี โอ เอ ภาคภาษายูเครนเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ในเรื่องการยุติสงครามในยูเครนที่มีการลงรายละเอียดเอาไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า An America First Approach to ยู เอส National Security หรือที่แปลว่าแนวทางอเมริกามาก่อนต่อเรื่องความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐโดยแนะนำว่าสหรัฐนั้นควรเริ่มดำเนินนโยบายอย่างเป็นทางการเพื่อหาทางทำให้เกิดการหยุดยิงและมีการหาข้อยุติของความขัดแย้งยูเครนผ่านการเจรจา โดยระบุได้ว่าสหรัฐจะเดินหน้าการสนับสนุนด้านอาวุธให้ยูเครนใช้ในการป้องปรามการโจมตีจากรัสเซียทั้งในระหว่างรวมถึงหลังการมีการบรรลุข้อตกลงภายใต้เงื่อนไขที่ว่ากรุงเคียฟนั้นตกลงที่จะร่วมโต๊ะเจรจาสันติภาพกับรัสเซีย เคลล็อกระบุไว้ในหนังสือข้างต้นด้วยว่าเพื่อโน้มน้าวให้รัสเซียยอมเจรจาสหรัฐและหุ้นส่วนนาโต้อื่นๆนั้นจะยอมเลื่อนการรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มพันธมิตรทางทหารนี้ไประยะหนึ่งครับ
ค่ะและภายใต้ข้อตกลงที่อดีตนายทหารสหรัฐผู้นี้วาดฝันไว้นะคะจะไม่มีการขอให้ยูเครนล้มเลิกความตั้งใจในการยึดดินแดนของตนทั้งหมดคืนมาจากรัสเซียค่ะแต่กรุงเคียฟควรยอมรับในการใช้หนทางทางการทูตเท่านั้นในการแก้ไขปัญหาและพึงระลึกไว้เสมอว่าการบรรลุเป้าหมายดังกล่าวจะต้องใช้เวลานานอีกพอควรในระหว่างที่มีการยกเลิกมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจบางส่วนต่อรัสเซียเพื่อให้เครมลินยอมก้าวเข้าสู่ข้อตกลงสันติภาพค่ะขณะเดียวกันในวันพฤหัสบดีประธานาธิบดีปูตินได้กล่าวว่ารัสเซียจะใช้อาวุธทั้งหมดของตนที่มีในการถล่มยูเครนหากกรุงเคียฟจัดหาเอา หากกรุงเคียฟจัดหาอาวุธนิวเคลียร์มาเสริมได้สำเร็จนะคะตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์หนังสือพิมพ์ The New York Times รายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลชาติตะวันตกที่ไม่ขอระบุตัวตนเสนอประธานาธิบดีโจไบเดนให้ส่งอาวุธนิวเคลียร์ให้ยูเครนใช้งานก่อนหมดวาระการเป็นผู้นำทำเนียบขาวปูตินระบุระหว่างร่วมแถลงข่าวที่กรุงอัสตานาในคาซัคสถานว่าหากประเทศที่อยู่ในภาวะสงครามกับเราในตอนนี้กลายมาเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์เราจะทำยังไงในกรณีนี้เราจะใช้อาวุธทั้งหมดผมขอย้ำว่าทุกอย่างรัสเซียมีอยู่สามารถทำลายล้างได้ทุกอย่างเราจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเราจะคอยดูทุกก้าวของพวกเขาปูตินยังกล่าวด้วยว่าหากใครบางคนทำการโอนถ่ายบางอย่างเป็นทางการนั่นก็จะหมายถึงการละเมิดพันธกรณีการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ที่พวกเขาทำกันไว้ ยูเครนรับสืบทอดอาวุธนิวเคลียร์มาจากอดีตสหภาพโซเวียตที่ล่มสลายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ก็กำจัดไปทั้งหมดเมื่อเข้าร่วมบันทึกข้อตกลงบูดาเปสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะเพื่อแลกกับการรับประกันด้านความมั่นคงจากรัสเซียสหรัฐและอังกฤษและที่ผ่านมาประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนก็กล่าวมาเสมอว่าการกำจัดอาวุธนิวเคลียร์ในครั้งนั้นทำให้ความมั่นคงของยูเครนนั้นสั่นคลอนและใช้เรื่องนี้เป็นเหตุผลเพื่อเข้าร่วมกับองค์การนาโตซึ่งเป็นสิ่งที่รัสเซียออกมาคัดค้านอย่างเต็มที่นะคะ ยังอยู่กันที่ประเด็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนค่ะทางว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐได้ประกาศว่าจะนำพาสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้นไปสู่ข้อสรุปอย่างรวดเร็วหลังจากขึ้นดำรงตำแหน่งในปีหน้านะคะแต่คำถามที่ตามมาก็คือเงื่อนไขในสมรภูมิรบตอนนี้จะเกื้อหนุนต่อการสิ้นสุดสงครามได้หรือเปล่าในประเด็นนี้ค่ะคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาค่ะมีรายงานจากผู้สื่อข่าวริคาโดมาคีน่ามาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับสงครามรัสเซียและยูเครนในขวบปีที่เข้าปีที่สามนะครับแล้วก็เข้าใกล้ฤดูหนาวเข้ามาทุกทีเนี่ยก็มีเสียงของประชาชนที่เรียกร้องให้เกิดการเจรจามากขึ้นแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังสู้รบกันแบบไม่ลดราวาศอกครับ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียเปิดเผยว่าใช้ยูเครนเป็นพื้นที่ทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ที่ชื่อว่าโอเรชนิกครับโดยอำนาจทำลายล้างของอาวุธใหม่นี้นั้นถูกเน้นย้ำอีกครั้งโดยคำพูดของพลเอกเซอร์เกย์คาราคเยฟที่เป็นหัวหน้ากองกำลังขีปนาวุธยุทธศาสตร์ลองไปฟังเสียงกันนะครับ
Действий данного оружия оно может поражать цели.
คาราคเยฟกล่าวในภาษารัสเซียว่าขึ้นอยู่กับการกำหนดพิสัยอาวุธนี้สามารถไปถึงเป้าหมายได้ทั่วทวีปยุโรป และประธานาธิบดีปูตินกล่าวด้วยว่าการเปิดตัวอาวุธพิสัยกลางชนิดนี้เป็นการตอบโต้ความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐที่อนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธที่กรุงวอชิงตันส่งมอบให้โจมตีลึกเข้าไปในแผ่นดินของรัสเซียและต้องการแสดงให้เห็นว่ารัสเซียนั้นสามารถโจมตีดินแดนพันธมิตรขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ได้หากมีความต้องการ ผู้สังเกตการณ์หลายคนมองครับว่าการโจมตีกันด้วยขีปนาวุธระหว่างรัสเซียและยูเครนนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ของทั้งสองชาติที่ต้องการแสดงพละกำลังเพื่อชิงความได้เปรียบให้มากที่สุดก่อนถึงเวลาเข้าสู่โต๊ะเจรจา ทางรัฐบาลกรุงมอสโกกล่าวหาประธานาธิบดีไบเดนที่กำลังจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งในเดือนมกราคมปีหน้านะครับว่ากำลังบ่อนทำลายความพยายามของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่หาเสียงว่าจะทำให้สงครามนั้นสิ้นสุดอย่างรวดเร็ว
Его планов нормальный диалог с Российской Федерацией, кстати, они были, конечно же, эти планы подорваны.
เสียงเมื่อสักครู่เป็นของเซอร์เกย์ ลาฟรอฟที่เป็นรัฐมนตรีว่าการ
Не исключаю, что вот эти вот
กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับที่กล่าวว่าเมื่อปีสองพันสิบหก
стремления,
นั้นแผนการหารือของทรัมป์กับรัสเซียก็ถูกแทรกแซงอย่างมากและสภาพการเดียวกันก็อาจเป็นสิ่งที่รัสเซียกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้
говоря,
ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญในกรุงวอชิงตันมองว่ารัสเซียนั้นไม่ได้สนใจที่จะยุติสงครามไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐก็ตาม
Эта война стала для российской элиты, именно элиты, уже некой новой нормой.
วลาดิสลาฟ อิโนเชมเซฟ จากศูนย์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและยุทธศาสตร์ศึกษากล่าวกับ วี โอ เอ ว่าสงครามนี้ได้มาถึงจุดที่เป็นความปกติใหม่หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ New Normal นะครับของชนชั้นนำรัสเซียที่อยากให้มันดำเนินต่อไปเพราะว่าสร้างการเติบโตในทางเศรษฐกิจและถ้าหากหยุดจะเกิดอะไรขึ้นคำถามคือคนที่มีอำนาจหน้าที่จะไปทางไหนกันต่อ และท่ามกลางความร้อนแรงของสงครามนะครับผลสำรวจความเห็นชุดใหม่ของศูนย์วิเคราะห์ยูริเลวาดาในกรุงมอสโกพบว่ารัสเซียมีแนวโน้มเห็นด้วยกับการเจรจายุติสงครามกับยูเครน ที่ฝั่งยูเครนผลสำรวจจากแกลลัปโพลพบว่าประชาชนที่ตอบแบบสำรวจราว ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยากเห็นยูเครนเจรจากับคู่สงครามเพื่อยุติการสู้รบเช่นเดียวกันนะครับและหากผลสำรวจยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์นั้นเห็นช่องทางผลักดันแผนการเจรจาในอนาคตท่ามกลางสงครามที่ตอนนี้บรรยากาศก็กำลังยกระดับขึ้นครับคุณนิติการ
ค่ะก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันใกล้ชิดนะคะว่ารัฐบาลชุดใหม่ของสหรัฐนั้น จะได้สร้างการเปลี่ยนแปลงต่อพลวัตของสงครามนี้หรือไม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณเยี่ยมยุทธค่ะ
ครับ
คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ สามารถเข้าไปรับฟังหรือไปอ่านรายงานของคุณเยี่ยมยุทธกันได้อีกครั้งนะคะ ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ค่ะ นอกจากนี้ติดตามเราผ่านทางช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นบนโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram X และ YouTube เรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ต้องฝากร้านให้กับคุณเยี่ยมยุทธด้วยนะคะสำหรับรายการคุยข้ามโลกค่ะ
ครับ
แม้วันนี้จะเป็นวันหยุดตามเวลาสหรัฐนะคะ แต่ว่าพิกัดร้อนทั่วโลกเนี่ยยังคงระอุนะคะ ล่าสุดขยับกันไปที่ฝั่งเอเชียกันบ้างนะ คุณเยี่ยมยุทธก็คือประเด็นความขัดแย้งระหว่างจีนและฟิลิปปินส์
ครับ
เพราะว่าล่าสุดนะคะ มีภาพถ่ายดาวเทียมที่รอยเตอร์ได้รับมาในวันพฤหัสบดีค่ะ แสดงให้เห็นว่าจีนส่งเรือของพลเรือนจำนวนมาก เข้าไปใกล้เกาะแห่งหนึ่งในทะเลจีนใต้ค่ะ ที่เป็นจุดพิพาทกับฟิลิปปินส์แต่เจ้าหน้าที่อาวุโสรายหนึ่งของกองทัพเรือฟิลิปปินส์บอกว่าสถานการณ์ดังกล่าวนั้นไม่ใช่ประเด็นที่น่ากังวลนะคะ ภาพถ่ายดาวเทียมรูปหนึ่งที่บันทึกโดย Maxar Technologies เมื่อวันจันทร์และรอยเตอร์ตรวจสอบว่าเป็นของจริง แสดงให้เห็นเรือจำนวน หกสิบ ลำในรัศมี สอง ไมล์ทะเลของเกาะทิตู ซึ่งเป็นเกาะที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของฟิลิปปินส์ที่ใช้ในการสังเกตการณ์การเคลื่อนไหวของเรือและเครื่องบินสัญชาติจีนที่ผ่านไปมา พลเรือโทรอยทรินิแดดโฆษกกองทัพเรือฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้กล่าวว่าเรือกลุ่มติดอาวุธล่องผ่านน่านน้ำนี้อยู่เป็นประจำพร้อมกับเสริมว่ารัฐบาลกรุงมะนิลารู้ดีเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเรือเหล่านี้ที่แล่นไปมาโดยผิดกฎหมายแต่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตื่นตระหนกกันทรินิแดดกล่าวด้วยว่าเราไม่ต้องพยายามเข้าใจและตื่นไปกับทุกเรื่องสิ่งที่สำคัญสำหรับเราคือการตั้งมั่นไว้ระบบออนไลน์ติดตามเรือแสดงให้เห็นว่าเรือหลายลำในภาพถ่ายดาวเทียมนั้นเป็นเรือประมงที่จดทะเบียนในจีนค่ะ กระทรวงกลาโหมจีนนั้นไม่ได้ตอบรับคำขอความเห็นจากทางรอยเตอร์ในช่วงเวลาก่อนที่จะรายงานข่าวนี้นะคะ คุณเยี่ยมยุทธ
ครับเกาะทิตูซึ่งฟิลิปปินส์นั้นเรียกว่าพักอาซานั้นไม่เป็น ไม่ใช่แค่เกาะที่มีความสำคัญทางกลยุทธ์ที่สุดนะครับแต่ยังเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กรุงปักกิ่งนั้นอ้างว่าเป็นอาณาเขตของตนเองเกือบทั้งหมดและยังเป็นเส้นทางที่มีการขนส่งสินค้าผ่านมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในแต่ละปีด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ศาลอนุญาโตตุลาการถาวรณกรุงเฮกมีคำพิพากษาในปี สองพันสิบหก ว่าคำกล่าวอ้างการเป็นเจ้าของพื้นที่ส่วนใหญ่ในทะเลจีนใต้ของกรุงปักกิ่งนั้นไม่มีกฎหมายระหว่างประเทศใดๆรองรับ มีการพบเรือจำนวนมากใกล้ๆเกาะที่ตูครั้งนี้เกิดขึ้นหลังมีเหตุปะทะกันหลายต่อหลายครั้งระหว่างเรือยามฝั่งและเรือประมงของจีนและและเรือของทางฟิลิปปินส์ครับ ทรินิแดดกล่าวว่าเกาะที่ตูอยู่ใกล้กับฐานทัพเรือจีนและรันเวย์บนแนวปะการังซูบิซึ่งบางครั้งถูกใช้เป็นท่าเรือสำหรับเรือติดอาวุธของจีนสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุว่านักการทูตและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงในภูมิภาคต่างกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและบางรายก็ชี้ว่าเรือของจีนนั้นเปิดเครื่องรับส่งเรดาร์เอาไว้ในสัปดาห์นี้เพื่อให้มีการติดตามการเคลื่อนไหวได้ ทางคอลินโกครับซึ่งเป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงในสิงคโปร์กล่าวว่ากรุงปักกิ่งอาจกำลังทดสอบปฏิกิริยาของกรุงมะนิลาอยู่ในช่วงที่กำลังเกิดภาวะตึงเครียดทางการเมืองในฟิลิปปินส์ที่เมื่อวันพุธรองประธานาธิบดีซาร่าดูเตอร์เต้กล่าวหาประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ว่าพยายามปลดเธอออกจากตำแหน่งหลังสำนักงานตำรวจแห่งชาติยื่นร้องเรียนอย่างเป็นทางการว่ารองประธานาธิบดีหญิงรายนี้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายและข่มขู่แล้วก็ก่อนหน้านี้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวของการประกาศขู่เอาชีวิตกันออกอากาศด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเข้มข้นทั้งประเด็นในประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ความขัดแย้งกับทางจีนด้วยนะคะ ยังเกี่ยวเนื่องกับจีนค่ะ แต่ว่าเป็นความร่วมมือระหว่างจีนและกัมพูชาในการปราบปรามองค์กรอาชญากรรมในอาเซียนนะคะ เพราะว่าทางกัมพูชานั้นในประเทศผู้ต้องสงสัย สองร้อยสี่สิบ รายที่เกี่ยวข้องกับการพนันและการฉ้อโกงเมื่อวันพฤหัสบดีค่ะ และคาดว่ายังมีอีกกว่า ห้าร้อย รายเลยนะคะ คุณเยี่ยมยุทธที่จะส่งตัวให้กับทางการจีนต่อไป
ครับ
อ้างอิงจากสื่อรัฐบาลปักกิ่งในช่วงที่จีนตอนนี้ก็ยกระดับการปราบปรามองค์กรอาชญากรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานี้นะคะ โดยการส่งตัวผู้ต้องสงสัยกลับจีนของทางการกัมพูชานั้น ถือเป็นรอบที่สองในปีนี้แล้วนะคะ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสองประเทศ รวมถึงจีนก็ทำความร่วมมือกับเมียนมาและฟิลิปปินส์ในการปราบปรามการพนันออนไลน์และการหลอกลวงผ่านแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมีฐานปฏิบัติการในกลุ่มประเทศอาเซียน หลังจากเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ทางการกรุงพนมเปญส่งตัวชาวจีน หกร้อยแปดสิบ รายกลับประเทศ ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้อ้างอิงจากสื่อ ซี ซี ที วี นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมียนมาและจีนเปิดโปงศูนย์ปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางตอนเหนือของเมียนมา และตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ จีนได้รวบตัวพลเมืองชาวจีน ห้าหมื่นสามพัน คนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมเหล่านี้ค่ะ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาจีนและกัมพูชากระชับความร่วมมือในการต่อต้านการพนันและการฉ้อโกงออนไลน์ ด้วยการลงนามความร่วมมือในการบังคับใช้กฎหมายและปราบปรามองค์กรอาชญากรรมในกัมพูชา โดยก่อนหน้านี้ค่ะกัมพูชาเองได้สั่งห้ามการพนันออนไลน์ไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ โดยมุ่งเป้าไปที่ปฏิบัติการที่มีทุนจีนหนุนหลังในสีหนุวิลมาแล้วด้วยทาง ซี ซี ที วี ได้เสริมว่าจีนนั้นนำตัวผู้ต้องสงสัยชาวจีนนับหมื่นรายกลับประเทศ ภายใต้ปฏิบัติการ Operation Fox Hunt ที่เริ่มต้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ในการเข้าจัดการกับปัญหาการทุจริตและการอาชญากรรม ทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ คุณเยี่ยมยุทธ
ครับข่าวต่อไปยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกดิจิตอลอยู่นะครับแต่รอบนี้
แต่เป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ
ใช่ครับเยาวรุ่นออสเตรเลียได้ยินข่าวนี้ก็อาจจะร้อนๆหนาวๆนะครับเมื่อวุฒิสภาออสเตรเลียผ่านร่างกฎหมายห้ามเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบหก ปีใช้สื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับและทำให้ออสเตรเลียนั้นขึ้นแท่นเป็นประเทศแรกในโลกที่จัดทำกฎหมายลักษณะนี้นะครับ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าวุฒิสภาออสเตรเลียมีมติ สามสิบสี่ต่อ สิบเก้า เสียงสนับสนุนร่างกฎหมายดังกล่าวหลังจากเมื่อวันพุธสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีมติสนับสนุนร่างกฎหมายนี้อย่างท่วมท้นเลยนะครับที่ หนึ่งร้อยสองต่อ สิบสาม เสียงครับ และในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับสภาผู้แทนออสเตรเลียมีกำหนดลงมติส่วนแก้ไขในร่างกฎหมายเพิ่มเติมซึ่งก็เป็นหนึ่งในกระบวนการก่อนผ่านร่างกฎหมายอย่างสมบูรณ์ทั้งสองสภาโดยส่วนแก้ไขนั้นมีรายละเอียดเรื่องการปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ที่ห้ามแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ขอเอกสารที่รัฐบาลเป็นผู้ออกให้เช่นพาสปอร์ตใบขับขี่บัตรประชาชนอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าขอการยืนยันตัวตนแบบดิจิตอลผ่านระบบของรัฐบาลในทุกรูปแบบในการยืนยันตัวตนผู้ใช้งานครับ
ค่ะ
ภายใต้ร่างกฎหมายควบคุมการใช้สื่อสังคมออนไลน์กับเยาวชนออสซี่นี้จะมีผลกระทบต่อแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Snapchat Reddit หรือว่า X หรือว่า Instagram นะครับที่จะเผชิญค่าปรับสูงสุด ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียหรือว่าราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทหากล้มเหลวในการป้องกันเด็กและเยาวชนตามเกณฑ์เข้าถึงการมีบัญชีสื่อสังคมออนไลน์เหล่านี้นะครับรัฐบาลกรุงแคนเบอร์ราให้เส้นตายนะครับเป็นเวลาหนึ่งปีให้แพลตฟอร์มโซเชียลจัดทำมาตรการต่างๆออกมาให้สอดรับกับกฎหมายที่กำลังจะออกมานี้นะครับ ทางบริษัทสื่อสังคมออนไลน์ได้แสดงความกังวลว่ากฎหมายดังกล่าวจะไม่สามารถบังคับใช้ได้ครับและเรียกร้องให้วุฒิสภาออสเตรเลียเลื่อนการพิจารณาร่างกฎหมายไปอย่างน้อยเป็นเดือนมิถุนายนปีหน้าเพื่อให้หน่วยงานด้านเทคโนโลยีของรัฐบาลที่ดูแลเรื่องการประเมินอายุของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์นั้นสามารถออกรายงานอย่างเป็นทางการที่กำหนดว่าช่วงอายุเท่าใดกันแน่ที่ควรห้ามใช้โซเชียลมีเดียครับ ทางผู้วิจารณ์ร่างกฎหมายนี้ก็แสดงความกังวลนะครับว่าการห้ามแบบนี้เนี่ยจะกระทบเรื่องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานที่เด็กกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมุบมิบระบุนะครับว่าตัวเองอายุมากกว่า สิบหก ปีเพื่อให้สามารถใช้โซเชียลมีเดียได้หรือไม่ก็คือการห้ามอย่างนี้เนี่ยจะเป็นการผลักเด็กและเยาวชนเนี่ยหันไปใช้ดาร์กเว็บหรือว่าช่องทางสื่อสารอื่นๆที่เป็นอันตรายต่อพวกเขามากกว่าเดิมครับรวมถึงการผลักดันกฎหมายที่เร็วเกินไปในสภาเนี่ยก็มีคำถามว่าได้พิจารณาผลกระทบกับผู้ใช้ทุกกลุ่มแล้วหรือยัง
อืม
ทางด้านฝ่ายสนับสนุนร่างกฎหมายนี้ก็เห็นว่ากฎหมายนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสวัสดิภาพและสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชนครับและมองว่าเป็นหน้าที่ของบริษัทสื่อสังคมออนไลน์ที่ต้องเข้ามาดูแลในเรื่องนี้มากกว่าที่จะใส่ใจผลกำไรของบริษัทครับ
ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะสำหรับการควบคุมการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของเยาวรุ่น แต่ในระหว่างนี้นะคะเยาวรุ่นก็สามารถติดตาม วี โอ เอ ไทยได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียของเรานะคะ Facebook Instagram นะคะ X แล้วก็ YouTube ค่ะ
Voice of America.
V O A Washington.
ส่งท้ายวันนี้นะคะยังคงเป็นวันขอบคุณพระเจ้าตามเวลาสหรัฐเป็นวันหยุดตลาดหุ้นก็ปิดทำการนะคะ
ครับ
แต่บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองนี่ไม่ปิดไม่แผ่วกันเลยนะคะเราจะพาไปดูบรรยากาศการเฉลิมฉลองวันขอบคุณพระเจ้าของชาวอเมริกันที่ผสมผสานทั้งประเพณีทั้งดั้งเดิมนะคะที่ย้อนไปหลักร้อยปีรวมถึงวิถีใหม่ที่ปรับเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนหลากช่วงอายุด้วยนะคะเราไปเริ่มกันที่ประเพณีดั้งเดิมที่ตอนนี้อายุครบหนึ่งร้อยปีเต็มนะคะสำหรับพาเหรดวันขอบคุณพระเจ้าของห้างสรรพสินค้าเมซี่ค่ะที่มหานครนิวยอร์กปีนี้ฝนฟ้าไม่เป็นใจนะคะใครที่ดูไลฟ์ Facebook และ YouTube ของเราตอนนี้จะเห็นเลยว่า ฟ้าขมุกขมัวนะคะสำหรับพาเหรดที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่นครนิวยอร์กแต่ปรากฏว่าก็ยังมีผู้คนสวมชุดกันฝนพกร่มไปรอชมพาเหรดใหญ่กันคึกคักในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีตามรายงานของ เอ พี นะคะแล้วก็คนที่อยู่ในขบวนพาเหรดนี้ก็คือแรงไม่ตกนะคะก็ใส่ชุดกันฝนออกมาเฉิดฉายในขบวนพาเหรดนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีบอลลูนยักษ์สิบเจ็ดลูกค่ะนำทีมโดย Spider-Man Minnie Mouse นะคะแล้วก็นี่มีคบเพลิงเทพีเสรีภาพอาจจะไม่ใช่ของจริงแต่ก็อลังการทีเดียวนะคะนอกจากนี้ยังมีขบวนรถยี่สิบสองคันค่ะที่นำสิงสาราสัตว์มาฉลองครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีสวนสัตว์บรอนซ์มีธีมขบวนรถพาสต้ากาแฟและเบเกิลส์ที่เป็นสัญลักษณ์ของนิวยอร์กมาจัดแสดงในพาเหรดด้วยแล้วก็มีการแสดงของศิลปินมากมายนะคะทั้งเจนนิเฟอร์ฮัดสัน เอเดนาเมนเซลและไคลี่มิน็อกนะคะ ทางนี้พาเหรดเมซี่ค่ะก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เลยนะคะมีไฮไลท์ก็คือแม่ไก่งวงยักษ์ที่เริ่มขบวนแล้วก็จะจบลงด้วยซานตาคลอส งานพาเหรดนี้เคยยกเลิกการจัดพาเหรดไปเพียงสามครั้งเท่านั้นนะคุณเยี่ยมยุทธคือเมื่อปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและก็เปิดให้ผู้ชมนับล้านชมบรรยากาศบนท้องถนน Upper West Side ไปจนถึงห้างเมซี่ที่ Herald Square ที่ถนน สามสิบสี่ และถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี และ Telemundo นะคะและปัจจุบันก็มีแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง Peacock ด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ
อืม ครับเป็นเรื่องราวน่าสนใจนะครับที่บริษัทเอกชนสามารถสานต่อธรรมเนียมการเดินพาเหรดอย่างนี้มาได้ยาวนานนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็
ค่ะ
การมีสตรีมมิ่งก็ทำให้คนดูเยอะขึ้นทุกปีนะครับ
ค่ะ
ผมย้อนไปอย่างนี้ครับเรื่องราววัน Thanksgiving หรือวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเริ่มต้นที่ไหนคำตอบก็คือเริ่มต้นเมื่อคริสตศตวรรษที่สิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นวันที่คนอเมริกันนั้นรำลึก ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าที่ช่วยให้ผู้อพยพนั้นมาตั้งรกรากในอเมริกาชุดแรกสามารถรอดชีวิตมาได้โดยจะฉลองกันในวันพฤหัสบดีที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปีครับ และการกินไก่งวงในวันขอบคุณพระเจ้านั้นก็มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับในฐานะว่าเมนูจานหลักของวันนี้ จะเป็นการอบไก่งวงแล้วก็จะมีเครื่องใส่ไส้ซึ่งประกอบไปด้วยขนมปังหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็มีเห็ดแล้วก็มีขึ้นช่ายฝรั่งนะครับมีหอมใหญ่แล้วก็เครื่องเทศที่ยัดเข้าไปในไก่งวงนอกจากนั้นก็จะมีมันเทศอบและก็ซอสแครนเบอรี่ส่วนของหวานก็มักจะได้แก่พายฟักทองหรือว่าพายแอปเปิลนะครับซึ่งเมนูทั้งหมดเหล่านี้ผมและคุณนิติการและทีมงานก็ได้รับประทานกันไปแล้วในวันนี้นะครับถ้าซูมเข้ามาก็จะฟันแดงฟันม่วงอยู่นะครับ และถามว่าทำไมต้องเป็นไก่งวงนะครับเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญทรอยบิ๊กแฮมเป็นอาจารย์ด้านประวัติศาสตร์จาก Texas เอ แอนด์ เอ็ม University บอกกับสื่อ ซี บี เอส ว่ามีหลายเหตุผลครับที่ไก่งวงนั้นยังคงยืนหนึ่งในเมนูวันขอบคุณพระเจ้าครับเหตุผลหนึ่งก็คือเอ่อ เนื่องจากขนาดที่ใหญ่กว่าห่านแล้วก็ไก่นะครับซึ่งเหมาะกับการเป็นอาหารเลี้ยงดูคนหมู่มากในวันสำคัญแห่งปี ส่วนเมนูแรกในวันขอบคุณพระเจ้าที่แท้จริงนั้นนักประวัติศาสตร์ยังไม่อาจฟันธงได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่บิ๊กแฮมอธิบายเพียงว่าในอดีตนั้นก็อาจจะมีอาหารทะเลและนกป่าเป็นเมนูหลักตามด้วยข้าวโพดแล้วก็ถั่วแล้วก็สควอชนะครับพืชราวพวกตระกูลแตงตระกูลบวบอะไรอย่างนี้นะครับที่ชนพื้นเมืองในอเมริกาสอนให้เพาะปลูกแล้วก็พืชผักเหล่านี้คือเหตุผลหลักของวันขอบคุณพระเจ้านะครับแต่ว่าที่ไม่มีในเมนูยุคแรกเริ่มก็คืออาหารที่มีส่วนผสมของนมข้าวสาลีมันฝรั่งแล้วก็น้ำตาลซึ่งเป็นอาหารที่นำมาจากที่อื่นครับส่วนประวัติความเป็นมาเบื้องหลังอาหารในวันขอบคุณพระเจ้านั้นบรูซสมิธจาก National Museum of Natural History ของสถาบันสมิธโซเนียนนั้นบอกว่าเมนูต่างๆมีอิทธิพลมาจากเม็กซิโกและอเมริกาใต้และเกิดขึ้นจากการค้าขายแลกเปลี่ยนในชนเผ่าอินเดียนแดงในอดีตนะครับยกตัวอย่างเช่นข้าวโพดซึ่งมีประวัติยาวนานกว่าไก่งวงอีกนะครับ ส่วนซอสแครนเบอรี่นั้นอาจมีอยู่ในเมนูวันขอบคุณพระเจ้าช่วงแรกๆแต่ว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมจนกระทั่งน้ำตาลทรายจากแคริบเบียนเริ่มมีราคาที่ถูกลงและแครนเบอรี่กระป๋องก็ถือกำเนิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ก่อนจะจำหน่ายอย่างแพร่หลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับขณะที่พายฟักทองนั้นเพิ่งได้รับความนิยมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ที่ฟักทองบดกระป๋องนั้นเริ่มเป็นผลิตภัณฑ์ที่แพร่หลายครับ
แต่บางพื้นที่ในอเมริกานะคะ การเข้าถึงไก่งวงอาจเป็นเรื่องยากอย่างที่รัฐ阿拉สกาค่ะ จะสั่งเมนูแบบ DoorDash หรือว่า Delivery ไปส่งตามบ้านคงไม่สะดวกนะคะ ก็มีผู้หญิงคนนึงค่ะ เอสเตอร์คามค่ะ ที่อาศัยอยู่ในดินแดนห่างไกลในรัฐ阿拉สกาเขาสานต่อโครงการ Alaska Turkey Bomb ต่อเนื่องไปปีที่สาม คือขับเครื่องบินแล้วก็โยนไก่งวงแช่แข็ง
อือฮึ
สามสิบสอง ตัวลงไปตามพื้นที่ที่คนไม่สามารถไปช้อปปิ้งซื้อไก่งวงได้นะคะ เธอบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากครอบครัวที่ส่งเริ่มส่งไก่งวงหนังสือพิมพ์หรือหมากฝรั่งมาให้ ก็เลยอยากจะผลักดันให้หน่วยงานการกุศลเนี้ยมาช่วยเธอสนับสนุนต่อในอนาคตนะคะ นอกจากการใช้เครื่องบินแล้วไปถึงสถานีอวกาศเลยนี่เป็นธรรมเนียมที่เขาทำกันนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าบรรดานักบินอวกาศประจำสถานีอวกาศนานาชาติจะเผยเมนูวันขอบคุณพระเจ้าในแต่ละปีนะคะ นี่ก็ลอยกันอยู่ที่สถานี อวกาศนานาชาติค่ะ ปีนี้ซูนี่วิลเลียมส์นิกเฮกนะคะ และวิลมอร์บุชวิลมอร์และดอนเพทิกก็บอกว่าเมนูของเขาก็คือกะหล่ำดาว ปลาซาดีน butternut squash แอปเปิลแล้วก็ไก่งวงรมควันค่ะ
ครับเราก็พูดถึงเรื่องอาหารมาสักพักหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อาจจะพูดว่าผมไม่สันทัดกับการรับประทานอาหารเลยมีทางเลือกอื่นไหมในเทศกาลนี้นะครับ
ค่ะ นั่นสิ
เอ พี รายงานว่ามีประเพณีใหม่นะครับอย่างเช่นการวิ่งมาราธอนในวันขอบคุณพระเจ้าครับที่มีหลากหลายชื่อเสียงเรียงนามภายใต้ธีมอาหารนะครับเช่น Turkey Trot Gobble Wobble หรือว่า Drumstick Dash นะครับซึ่งก็จัดในวันช่วงขอบคุณพระเจ้าในช่วงสุดสัปดาห์ของเดือนพฤศจิกายนทุกปีนะครับ
อืม
Turkey Trot เนี่ยกลายเป็นประเพณีที่หลายคนเริ่มมาทำกันแล้วนะครับโดยมีงานวิ่งหลายพันกิจกรรมเลยทีเดียวเชียวตั้งแต่หนึ่งกิโลเมตรไปจนถึง full marathon เลยนะครับก็บ้างก็เพื่อเป็นการสนุกสนานบ้างก็เพื่อแบบว่าเพื่อสุขภาพหลังจากรับประทานในช่วงเทศกาลมาสักพักหนึ่งนะครับทั้งนี้ตามข้อมูลของ Run Sign Up ที่เป็นแพลตฟอร์มที่นักวิ่งลงทะเบียนและก็ระดมทุนเพื่อการแข่งวิ่งนั้นพบว่าวันขอบคุณพระเจ้าเป็นวันแห่งการวิ่งครั้งใหญ่แห่งปีเลยนะครับแล้วก็มีผู้คนสนใจมาวิ่งในวันนี้มากขึ้นเรื่อยๆโดยเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นั้นมีผู้ลงทะเบียนกิจกรรม Turkey Trot ทั่วอเมริกาเกือบหนึ่งล้านคนเลยนะครับคุณนิติการ
ค่ะ ก็เรียกว่าจบแบบสาย healthy นะคะ และที่จบไปค่ะ ก็คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ ดิฉันนิติการกำลังวันและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาผู้รายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขณะนี้เราก็รอสายจากทางวิทยุจุฬาอยู่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่น่าสนใจนะ เราก็ไม่ได้พูดกันแต่เรื่องของอาหาร หลายคนอาจจะรอว่า
ครับ
เอ๊ะ ทำไมเราไม่พูดกันเรื่องการช้อปปิ้งเลยนะคะเพราะว่า
อืม
Black Friday ก็จะมาพรุ่งนี้เราก็จะมีรายงาน แต่ว่านอกเหนือจากอาหารแล้วเนี่ยก็มีธรรมเนียมใหม่ที่น่าสนใจ แล้วก็คิดว่าเป็นเทรนด์ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาในอเมริกาก็คือเรื่องของการวิ่ง
ครับ
นะคุณเยี่ยมยุทธก็อาจจะสันทัดกับการออกกำลังกายแบบนี้ แต่ก็น่าสนใจที่ตัวเลขบอกว่านี่คือวันแห่งการวิ่งครั้งใหญ่แห่งปีเข้าใจว่าทุกคนจะอยู่แต่กับบ้านอยู่กับครอบครัวแล้วก็กินอาหารอะไรกันประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ อืม ครับก็เป็นเรื่องราวที่